เข้าใหม่นะครับ วันนี้นะครับจะให้ดูรถเข้าใหม่ X3 M Sport นะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เราถ่ายให้ดูกันก่อน นะครับ รถใหม่มากเลยนะครับ อันนี้ออกศูนย์เยอรมันออโต้นะครับ BSI 5 ปีนะครับ รถสวยมากวิ่ง 9,000 โล นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ รถไม่มีล้าง เราถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับ รถเพิ่งมาถึง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัว M Sport ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกด้วยนะครับ สวยมากนะครับ เราให้ดูกัน คร่าวๆก่อนนะครับ สีสันสวยมากครับอ๋อประกันชั้นหนึ่งเลยนะครับ เพิ่งต่อเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ เพิ่งเริ่มเลยนะครับ ประกันชั้นหนึ่งเต็มๆเลยได้เต็มๆเลยนะครับ BSI 5 ปี นะครับ เครื่องเสียง ฮามาเกดอนนะครับ ไมล์แท้นะครับ วิ่ง 9,000 โลนะครับ รถใหม่มาก ภายในนี่ ใหม่สุดๆ หลังคาแก้วนะครับ เบาะนี่ไม่มีรอยยับเลยนะครับ พลาสติกเดิมจากโรงงานยังไม่ได้แกะ นะครับน็อตข้างประตูสะอาดมากนะครับ ไม่มีแกะแน่นอนนะครับ เดิมจากโรงงาน ทุกชิ้นนะครับ สะอาดมากครับ แอร์หลังเป็นดิจิตอลด้วยนะครับ ภายในกว้างนะครับ ข้างหลังสะอาดมากนะครับ เดี๋ยวล้าง แล้วจะสวยกว่านี้นะครับ ให้ดูนะครับ ดูข้างหลังนะครับ X3 นะครับ ดีเซลนะครับ ติดฟิล์มวีคูนะครับ สวยเดิมทั้งคัน นะครับ ฝาหลังไฟฟ้า นะครับ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยครับ ดู ความใหม่ พลาสติกจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย ข้างในสวยสะอาดหมดทุกอย่าง นะครับ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่ โอเคครับ ให้ดูกันแค่นี้ครับ สวยครับ ช้าอดนะครับ